เอาเป็นว่าในสเปคโดยรวมที่ผมเล่ามาเนี่ยมันทำมาได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องบางนะครับหน้าจอที่เป็น Super AMOLED แล้วสว่างใน rate ราคาในกันเนี้สว่างมากนะครับเป็น ultra wide ใน rate ราคาเดียวกันที่กว้างที่สุดและบิดเบี้ยวได้น้อย อันนี้คือต้นทุนที่บางคนไม่ได้มองครับไปมองที่ ซี พี ยู RAM ROM อย่างเดียว มันดีตรงที่มันใช้ tele zoom ไปเลยถ้าแบบแสงสว่างมากพอครับมันเป็นเลนส์ที่มี โอ เอส ในตัวแล้วเวลาเราซูมมันนิ่งครับมันมี โอ เอส ทั้งทั้งเลนส์หลักและเลนส์ telephoto จบ สี่ เค สามสิบ ไปเลยครับถ่าย vlog ถ่าย vlog แบบ สี่ เค สามสิบ ถ่ายไปเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับการรีวิว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง สี่ จี ตัว ห้า จี ต้องไปเล่นตัว เอ ห้าสิบสอง ห้า จี แต่ไม่รู้ว่าตัว ห้า จี เขาจะเข้าไหม เปิดขายด้วยกัน สี่ สี อยู่ในมือนี่คือ Awesome Violet นะฮะ Awesome Violet มี Awesome White Awesome Black Awesome Violet แล้วก็ Awesome Blue นะครับ มี สี่ สีด้วยกันให้เลือกสรรกันเลยทีเดียวนะจุดๆนี้ เปิดราคามา หนึ่งสามเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ใน rate ราคานี้อาจจะมีตัว ห้า จี มีอะไรแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะขยายสเปคให้ดูว่าตัวนี้เป็นตัวที่ Samsung ทำมาแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าอีกรุ่นหนึ่งจริงๆนะ คือเปิดราคากับฟีเจอร์กับฟังก์ชันมานี่แบบค่อนข้างดีครับ สเปคโดยรวมทั้งหมดเนี่ยดีด้วยแล้วก็ทำมาเป็นมาตรฐานของเขาครับอัดวิดีโอ สี่ เค ได้ทุกเลนส์แบบนี้ กล้องหน้าก็อัดได้ โฟร์ เค แบบนี้ แล้วที่สำคัญมีกันน้ำกันฝุ่นมาให้ โดยในขณะเดียวกัน rate ราคานี้ไม่มีแบรนด์ไหนที่มีกันน้ำกันฝุ่นมาให้ครับ แล้วก็การอัปเดตอย่างยาวนาน สามถึงสี่ ปี ก็หาได้ยากยิ่งนะครับ หรือแทบจะไม่มีเลยนะครับที่อัปเดตมาให้ขนาดนี้ฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวท็อปใส่มาให้เลยแถมเป็นจอ Super AMOLED แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาให้ด้วยนะครับใน rate ราคาเดียวกันอาจจะมีจอที่เป็น Super AMOLED แต่ก็จะเป็นจอที่เล็กกว่านี้ อันนี้คือจอ หกจุดเจ็ด rate ราคาเดียวกันเป็นจอ หกจุดสี่สาม บ้างเป็นนู่นเป็นนี่บ้างนะครับถ้ามาเทียบเรื่องจอตรงนี้ก็จะดีกว่านะครับ เพราะเป็นชั้นจอแบบ Super AMOLED และก็ใน rate ราคาเดียวกันความสว่างของตัวนี้สูงที่สุดเลยคือ แปดร้อย nit ไอตัว เอ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยจอก่อนหน้านี้นะครับเขาสว่างอยู่ที่ เจ็ดร้อย nit ตัวนี้ แปดร้อย nit ก็ไม่ nit นะฮะแปดร้อย ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยอย่าง Xiaomi ก็จะสว่างอยู่แค่ สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนั้นไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชั้น panel จอเนี่ยให้มาสุดจริงๆของ rate ราคานี้ครับจะสุดกว่านี้ก็ไอตัว เอ ห้าสิบสอง แต่ก็จะไม่ได้จอใหญ่แบบนี้ ใครที่ต้องการจอใหญ่ขนาดนี้แบตเยอะๆ คุณมาตัวนี้เลยนะครับ จอ หกจุดเจ็ด แบต ห้าพัน ในขนาดตัวเครื่องที่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตรส่วนชาร์จตัวนี้ก็ไม่ได้เด่นกว่าตัวอื่นครับ ให้มาที่ชาร์จแบบ ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ว่าอัลกอริทึมเขาฉลาดเขาชาร์จแบตได้ค่อนข้างรวดเร็ว การจัดการความร้อนก็ได้ดี ตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็น สามสิบสาม มาแล้วแต่อย่างที่บอกครับแบตอาจจะน้อยมีมีสิบ T Pro ที่แบตเป็น ห้าพัน เท่ากัน แต่ว่าก็จะหนากว่าตัวนี้ก็จะเป็นบางรูเสียบแจ็คยังมีอยู่นะครับนี่คือสบายๆเลยรุ่นอื่นนี่มีบางรุ่นที่ตัดทิ้งไปแล้วนะครับสบายๆเลยสไตล์มายุราและที่สำคัญด้วยการที่เป็นจอ Super AMOLED ครับมันสามารถสแกนนิ้วบนหน้าจอนะครับโดยขณะเดียวกันถ้าแบรนด์ที่เน้นสเปคก็จะไปตัดเรื่องนี้ออกถ้าไม่ใช่จอ Super AMOLED สแกนนิ้วบนหน้าจอไม่ได้นะครับความขาวก็ลดลง ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นสีแบบด้านๆสวยงามมากๆครับแล้วก็ใครที่กลัวรูผมก็ไม่รู้ว่าโลกกลัวรูมันเป็นยังไงนะครับมีแต่โลกกลัวเมียกลัวอะไรกันไปนะฮะนี่คือกล้องหลังเซ็ตกล้องหลังจะเหมือนกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เลย แต่ว่าจะไม่มีการมาแบ่งชิ้นส่วนครับจะเป็นแบบขึ้นรูปแบบนี้เลยฝาหลังเป็นโพลีคาร์บอเนตครับถ้าให้เทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เป็นอาจจะมี ตัวกระจกอะไรเข้ามาก็เทียบกันเอา ก็จะดูต้นทุนถูกกว่า แต่คุณจับจริง ๆ ดีกว่า ผมว่าความรู้สึก feeling มันดีแน่นอน มันเหมือนเป็นมันเหมือนมันมันไม่ได้เหมือนพลาสติกทีเดียวมันเหมือนแบบไกลๆโลหะนิดๆนึงครับแต่ว่าสีสวยมากๆครับเป็นแบบนี้ประกบเข้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี glossy สีตามเลยนะครับก็จะเป็นสีม่วงเข้มๆหน่อยซัมซุงก็จะไม่เหลือเมาๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นสีขาวนี่เลยเลนส์กล้องเลนส์กล้องปุ่มเปิดเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับลำโพงตัวนี้ให้มาเป็นสเตอริโอ Dolby Atmos สามารถใช้ซอฟต์แวร์ Dolby Atmos ในการเปิดลำโพงได้เลยนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะที่สำคัญคือผมชอบมากคือเขาไม่ตัดหูฟังทิ้งไงคือบางตัวเน้นสเปคคือตัดแจ็คไปแล้วนะครับประมาณนี้แต่ตรงนี้ก็จะไม่มี ห้าจี นะครับจะไปลงพวกเลนส์กล้องแทนนะครับอะไรประมาณนี้ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะครับด้านบนก็จะมีที่จิ้มตรงนี้อันนี้จะเป็น hybrid slot นะครับอันนี้ผมใส่ไปสองซิมผมทดลองใช้ซิมไปสองซิมนะฮะปึ๊บออกมา เห็นไหมมันจะเป็น hybrid slot เนี่ยเนี่ยมันจะเป็น hybrid slot นะครับโดยขณะเดียวกันแบรนด์อื่นๆเนี่ยไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้แล้วนะครับแต่ Samsung ยังมีใส่ตัว read มาให้เพิ่มได้เป็นเทราไบต์ฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้หนึ่งซิมถ่ายรูปบ่อยๆเพราะว่า Samsung เก่งเรื่องตลาด mass คนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซึ่งตัวนี้ทำได้ดีด้วยผมไว้เทียบกับ เอ ยี่สิบเอ็ด Plus มาเนี่ยสุดยอดจริงก็สามารถเพิ่ม micro SD card เข้าไปได้นะครับซึ่งตัวอื่นเนี่ยตัดทิ้งไปแล้วนะครับมี สิบ ที Pro ก็ไม่มีใส่ไม่ได้ Reno ก็ไม่มี Vivo ก็ไม่มีการใส่ micro SD card ตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ด อย่างที่บอกไปเป็น Panel Super AMOLED สว่างสูงสุดที่ แปดร้อย nit ซึ่งซึ่งมาพร้อม refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ต้องบอกเลยว่าจอมีความสว่างความใสเคลียร์ที่ใน rate ราคาเดียวกันหาได้ได้ยากนะครับหาได้ยากอาจจะมีแหละแต่ว่าหาได้ยากจริงที่จะเป็นจอใหญ่ด้วยหนึ่งแล้วก็มีความสว่างที่ แปดร้อย nit พูดถึงตัวเปิดตัวมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ feeling การ touch ลื่นไหลดีมากแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปทุกๆคลิปอะไรก็ตามที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ผมชอบมากคือถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ กินแบตเกินไปอะแต่พอมันเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อะมันเป็นการใช้งานที่มันค่อนข้างพอดีมัน smooth ตามมากกว่า หกสิบ เยอะครับแต่มันอาจจะไม่ลื่นเท่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่ามันใช้งานมันอยู่ในเกณฑ์พอดีแล้วแบตมันก็อึดด้วยครับจุดหนึ่งที่อัปเดตมาจากรุ่น เอ เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นเก่าก็คือแบตเตอรี่ เอ เจ็ดสิบเอ็ด มีแบต สี่พันห้าร้อย เอ เจ็ดสิบสอง มีแบต ห้าพัน ครับแต่ก็หนามานิดนึงนะแต่ว่าด้วยความที่ Samsung เก่งเรื่องการทำ dimension เครื่องแล้วก็การ weight น้ำหนักเรื่องของการจับถือเนี่ยทำยังไงก็ตามให้จับแล้วมันไม่เป็นภาระของมือมากเท่าไหร่จุดนี้ก็ถือว่าทำดีแต่ถามว่าหนักไหมก็หนักสักเล็กน้อยนะครับนิดนึงจอจาก เอ เจ็ดสิบเอ็ด หกสิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ดีกว่ายังไงคือมันลื่นอย่างนี้ฮะหกสิบ เฮิร์ตซ์มันจะไม่ลื่นอย่างนี้มันจะแบบ touch มันจะไปแบบกึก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 ทีละนิดทีละหน่อยนะครับอืมตัวนี้ก็จะใช้งานได้ค่อนข้างรวดเร็วยิ่งเป็น Snapdragon เนี่ยผมบอกเลยว่าการทำงานต่างๆครับค่อนข้างดีด้วยเข้ามาปุ๊บนั่นแหละฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าในสเปคโดยรวมที่ผมเล่ามาเนี่ยสเปคเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ซี พี ยู ครับสเปคมันคือทั้งหมดในเครื่องที่มันมีนะครับต่อให้มีสเปคที่เพียบพร้อมแค่ไหนแต่ว่าถ้าซอฟต์แวร์มันไม่ได้ตอบโจทย์ผู้ใช้หรือไม่ได้ตอบโจทย์เราครับมันก็คือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แค่นั้นครับคือมันจะเป็นโทรศัพท์ที่ perfect ได้มันต้องอยู่ที่หนึ่งเราชอบด้วยสองเราใช้สามเราคิดว่ามันคุ้มเนี่ยมัน perfect เลยสำหรับเรานะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเราลองยอมรับในข้อเสียข้อด้อยของมันได้ เพราะไม่มีโทรศัพท์อะไรดีที่สุด ยิ่งเป็นราคานี้ก็จะมีที่แบบลดหลั่นกันบ้าง แต่ผมบอกเลยว่าสเปคนี่ซัมซุงจัดเข้ามาได้ค่อนข้างดีจริงๆครับ ทีนี้มาดูเรื่องซอฟต์แวร์ครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ให้มาครบๆครับ มีลิงก์กับ Windows ก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ มีโหมด Comfort นะครับ Comfort Chill Dolby Atmos นี่เปิดได้เลยเห็นไหมปกติเนี่ยต้องใส่หูฟังนี่ก็เปิดได้เลยคำบรรยายสดเนี่ยเวลาคุณดู YouTube คุณดูอะไรก็ตามแต่ มันจะสามารถแปลออกมาเป็นตัวหนังสือเขาร่วมกันกับ Google มีให้แชร์ระยะใกล้ Quick Share ก็มีมาให้อ่ะบวกก็มีอะไรมาให้ครับโหมด Kids นะฮะ Music Share เอ็น เอฟ ซี ก็มีมาให้ตัวนี้นะครับ สะดวกสะดวกเดี๋ยวผมจะเปิดอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นจะต้องแปลแล้วกันนะครับ เป็น Marquez ปุ๊บ เปิดมาเนี่ยคำบรรยายสด เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ฮะ บางทีเราฟังสำเนียงไม่ถูกไม่ออกก็มาได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านข้างครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิม หยิบออกมาใช้เป็นหลาย ๆ จอนะครับ ปรับได้ครับ ดู B B M ดูไปเรื่อยเปื่อยฮะ ก็ต้องบอกว่า multi window ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเก่งครับโซเชียลเนี่ยเล่นมายังไม่เจอปัญหา แล้วก็การ touch ยังไม่เจอปัญหานะครับ อันนี้คือเครื่องที่ผมมีในมือนี่ยังไม่เจอปัญหานะ บอกกันตามนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ฟังลำโพงครับลำโพงมาเป็นสเตอริโอรุ่นเดิมไม่มีรุ่นนี้มี แล้วก็ดังแล้วก็เสียงดีกว่าเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากรุ่นเดิมนะครับ วิศวกรเขาคิดมาแล้วนะครับ เอาเพลงนี้นะครับกำลังดังเลยนะฮะทีเพนฮะ เสียงดีครับ แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลยครับ เสียงดีครับ มันก็จะมีตัวมี สิบ ที Pro นั้นก็เสียงดีเบสจะดีกว่านี้นิดนึง แต่ตัวนี้จะได้มิติของเสียงใสอะเสียงแหลมที่จะมีมิติกว่า ก็แล้วแต่ชอบแต่ตัวนี้จะเบสกลางจะดีนะครับ เสียงจะกระหึ่มมาก ลำโพงมี สิบ ที Pro นี่ดีจริง แต่ตัวนี้ก็ได้ แปดจุดห้า เลยนะ ก็ถือว่าถ้าใน rate ราคาเดียวกันถ้าไม่มีลำโพงคู่มาเนี่ย ถือเป็นอันดับต้นๆครับ ผมว่าตอบโจทย์มัลติมีเดียดีมาก เพราะว่าจอมันค่อนข้างใหญ่ครับ เวลาคุณดู Netflix อย่างเงี้ย มันเต็มตามากเลยครับคุณผู้ชม แต่ตัวนี้ไม่ได้รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับเมื่อเราเข้ามาแบบนี้นะครับ เราพิมพ์คำว่า เอช ดี อาร์ เห็นไหมมันจะไม่รองรับแบบ เอช ดี อาร์ แต่ว่าถ้ามันไม่ มันไม่รองรับเนี่ย แต่ว่ามันเล่นได้แบบ สีมันสวยมากครับ เดี๋ยวดูดิ แล้วลำโพงแบบก็หึมอ่ะ จับนานๆ ดูหนังนานๆ ตอนมืดก็ไม่เมื่อยครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันไม่ได้แบบสาหัส แต่ว่าคุณเทียบที่หน้าจอ หกจุดเจ็ด เนี่ย มันถือว่ามันไม่หนักนะ กับแบต ห้าพัน นะครับ แต่ถ้าไปเทียบไอ้จอ หกจุดห้า หก อะไรมันก็คือหนักกว่าแหละ ประมาณนี้ ใครที่เคยเล่นจอใหญ่จะเข้าใจว่าน้ำหนักเนี่ยผมพอรับได้เลยนะครับแล้วก็มันจะสามารถโคลนแอปได้นะครับ อย่างเช่นเราใช้ ไลน์ สอง Account ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านี่โคลน ไลน์ ได้สอง Account เนี่ยเห็นไหมโคลน Facebook ได้เป็นสอง Account นะครับอ่า Messenger ได้เป็นสอง Account ถ้าจะโคลนเยอะกว่านี้เสี่ยวมี่ให้คุณได้โคลนนั่งได้ทุกแอปเลยนั้นนะครับ นี่ก็ดูกันเอาใครจะใช้แค่พวก ไลน์ นี่ก็โคลนกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดดี แล้วก็มี Secure Folder นะครับ สามารถเข้าไปสร้างได้อีก Account หนึ่งก็เท่ากับว่าคุณมี ไลน์ ทั้งหมด สาม อันในเครื่องเดียวนะครับ มี Facebook สาม อันในเครื่องเดียว อันอื่นก็จะเป็น Dual Space แต่ว่าถ้าเป็น Secure เนี่ยมันจะปลอดภัยมากๆครับ แล้วเวลาในการโหลดมันจะไม่ต้องไปสลับ Account อ่ะ คือมันมันเป็น Account เดียวแต่มันเข้าไปอีก Secure หนึ่งมันจะสะดวกมากๆครับ ประมาณนี้ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยมือถือตัวเนี้ยเขาบอกว่า มันทำมาสำหรับการเล่นเกม แต่ผมจะบอกว่ามันทำมาสำหรับคนที่ใช้ซัมซุงในการเล่นเกมครับ แต่ถ้าคุณไปเทียบในตลาด rate เดียวกันเนี่ยมันมีการมันมีรุ่นที่เล่นเกมดีกว่านี้ แล้วก็ต้องพูดกันตามตรงครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอา overall ด้วยอะ overall โดยรวมเอาจอใหญ่ด้วยแบตอึดด้วยจอที่เป็น Super AMOLED กันน้ำกันฝุ่นอัปเดตยาวนานอะไรพวกเนี้ยมันเล่นได้ แต่มันจะเล่นได้ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตัว อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถปรับได้ หกสิบ frame rate นะครับกราฟิกสูง frame rate สูงครับ เล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาเลยครับ รายละเอียดในเกมเนี่ยดีมากสวยมาก เพราะว่ามันจอมันสวยครับ แล้วก็การ touch เนี่ยทำได้ดีเกมมีมิติลาก skill ต่างๆ ไม่มีหงุดหงิดเลยนะครับ จะมีปัญหาอย่างเดียวคือถ้าคุณอัดหน้าจอ frame rate จะร่วงครับ เหลือ สามสิบเก้า เหลือ สี่สิบ กว่า คือมันจะแกว่งไปมานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นโดยที่คุณไม่ใช่เป็นสาย cast เกมอ่ะผมแนะนำคุณปรับสูงสุดได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะ cast นะครับคุณต้องปรับเป็น สามสิบ frame rate อะไรพวกนี้นะครับคุณจะต้องปรับเป็น สามสิบ frame rate ปรับกราฟิกลงเนี่ยมันถึงจะ cast ได้ดีเท่ากับรุ่นที่มันเน้นเกมจริงๆนะครับแต่นี้คืออย่างที่บอกอ่ะคนที่ต้องการเน้นซัมซุงจริงๆที่ใช้ความเป็นซัมซุงจริงๆที่ข้อดีที่บอกไปอ่ะแล้วใช้ในการเล่นเกมด้วยมันเล่นได้ครับมันเล่นได้ระดับกลางๆเลยแหละแต่มันจะดีมากตรงที่ลำโพงมันกระหึ่มกับการ touch screen มันดีแล้วจอมันใหญ่ถ้าใครที่เล่นไม่ปรับสูงผมว่าคุณจัดไปไม่ผิดหวังเล่นได้เลยนะครับเกมที่สองครับ พับจี ปรับ frame rate ได้สูงกราฟิกเป็นดี frame rate ได้ ultra นะครับผมเล่นได้ลื่นๆถ้าปรับกราฟิกให้ต่ำสุดเปิด frame rate สูงสุดของเครื่องเนี่ยก็จะลื่นเลยสีสันหน้าจอสวยรายละเอียดในเกมสวยมากเพราะจอมันสวยครับการ touch ดีมีพื้นที่ให้วางปุ่มต่างๆได้เยอะคือเวลาเวลาเราเล็งยิงอะไรต่างๆมันง่ายเพราะว่าพื้นที่ในจอเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยมันจะมันจะเยอะนะครับเนี่ยก็ดีเสียงมีมิติดีมากซึ่งให้แบงค์ไปลองเนี่ยแบงค์บอกว่าใช้แทนหูฟังได้ระดับหนึ่งเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่าเสียงเดินไกลๆในระยะร้อยเมตรนี่ก็ได้ยินแล้วเพราะมันเป็นลำโพงคู่ที่ค่อนข้างได้ยินชัดเจนนะครับ ส่วนเกม Cookie Run ครับ Effect Skill ปิดนะครับ frame rate หกสิบ เปิดแบบ หกสิบ เล่นได้ปานกลางครับ ไม่ลื่นมาก มีอาการค้างและกระตุกอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นที่การ compare กับกับเกมกับพวก ซี พี ยู ซะมากกว่านะครับ ซึ่งเกม Cookie Run นี่มันก็วัดอะไรกันไม่ได้เนาะถ้าแต่ถ้าเป็นเกมที่คุณเล่นประจำ อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้ผมว่าเล่นนานๆ เล่นปรับให้มันพอดีผมเล่นได้ได้สบายๆครับ Effect Skill ต่างๆ สวยมาก แต่แนะนำให้ปิดเพราะว่ามันจะกระตุกครับ เล่นโหมดปกติก็กระตุกครับโหมด Arena กระตุกกว่าเดิมอีกนะครับมันมันไม่ใช่ที่เป็นที่ซัมซุงนะครับมันเป็นที่เกมกับ ซี พี ยู มันเขาเรียกว่ามันยังไม่ compare กันได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องให้เวลาพัฒนาหน่อย ส่วน Genshin นะครับ ปรับต่ำสุด frame rate หกสิบ เล่นได้ลื่นนะครับ มีกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำให้ปรับกราฟิกต่ำแล้วก็ปรับกราฟิกให้ หกสิบรายละเอียดเกมก็จะไม่คมนะครับ ไม่สวยเท่ากราฟิกสูงแต่ก็พอที่จะไปได้ ถ้าเล่นแบบต่ำก็เล่นได้แบบลื่นๆเลย ถ้าเกิดใครที่ต้องการเสพภาพก็นั่นแหละฮะมันก็จะกระตุกหน่อยๆ เสียงดีมากๆครับสำคัญเลยคือจอมันสวยมันคูณรายละเอียดแล้วก็เสียงดีมาก ซี พี ยู เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมัน ถ้าเราใช้งานโดยรวมของมันแล้วมันคุ้มแล้วเราไปเล่นเกมแบบไม่ต้องปรับสูงอ่ะอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยอย่าง พับจี เราปรับให้มันเล่นนานๆนะปรับกราฟิกต่ำเนาะแล้วก็ปรับ frame rate สูงนะปรับให้มันเล่นนานๆทั่วไปอ่ะมันก็เล่นได้ครับเล่นได้ดีตัวหนึ่งเลยเล่นเกมไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าอึดเลยทีเดียวนะครับนี่คือการเล่นเกมและนี่คือการทดลองของเราเท่านั้นนะครับอุณหภูมิขึ้น สิบ องศา ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติอุ่นๆครับแต่ถ้าคุณไปเปิด สี่จี เล่นด้านนอกครับแน่นอนมันก็จะต้องร้อนกว่านี้ประมาณสัก สาม องศาถึง สี่ องศาตามสภาวะองศาด้านนอกนะครับหลายๆคนเล่นในห้องแอร์ก็จะไม่ได้มีบ่นเรื่องความร้อนมีโหมดเกมครับคุณผู้ชมตัวนี้จะเด่นดีมากๆเลยคือ Sound Assistant ครับแอปนี้ไปโหลดได้ที่ Galaxy App เข้ามาเลยมันจะทำงานร่วมกับเกมได้ดีมากหรือว่าเราเล่นอย่างอื่นที่มันซ้อนๆกันแล้วเราอยากต้องการเปิดปิดเสียงอ่ะไปโหลดมาก่อนแล้วก็เกม plug-in ครับโหลดมาเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเกม Launcher กันนะครับเดี๋ยวจะเข้า อาร์ โอ วี เข้ามาฮะนี่คือเขามีโหมดเกมนะครับไอ้ตัวนี้คือ Perp Z นะครับที่ผมเปิดมามันก็จะบอกว่าเนี่ย เอฟ พี เอส อยู่ที่ เก้า นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ขับ เอฟ พี เอส เหมือนมันเป็นหน้าตานิ่งๆอย่างนี้นะครับแม้เนี่ยมันขับเป็น สี่สิบเก้า เอฟ พี เอส ละตัวนี้ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเกมแล้วอยากรู้ เอฟ พี เอส เนี่ยก็มาเปิดได้นะครับ Perp Z เนี่ย ซี พี ยู ใช้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี พี ยู สิบสี่ Temp สามสิบหก องศาเนี่ยหรือจะปรับเป็นอยู่บนข้างบนก็ได้ลากมาด้านนี้ครับปุ๊บเป็นเกม plug-in นะตรงนี้เนี่ยตรวจอุณหภูมิเนี่ยแนะนำให้ปิดนะครับเพราะว่าถ้าเปิดเนี่ยเครื่องร้อนแล้วมันจะ frame rate drop เพราะว่าเขาต้องการรักษาอุณหภูมิเครื่องดูนะครับแล้วก็ตรวจสอบหน่วยความจำอะไรหมดลำดับความสำคัญคือเขาจะบล็อกการโทรทุกอย่างทิ้งเห็นไหมเปิดความสำคัญละบล็อกหมดเลยแม้กระทั่งไอเกมโหมดเนี่ยก็หมดละไปละไอเกม plug-in เมื่อกี้เปิดก่อนนะครับมันจะได้เข้ามาใหม่โหมดความสำคัญนะฮะถ้าเป็นตัวจริงก็สำคัญหมดนะฮะประมาณนี้ล็อกปุ่มนำทางได้ไม่ให้มือลั่นอะไรประมาณนี้เกม plug-in เนี่ยผมโหลดโหลดมาแล้วนะครับคุณก็มี Daily Limit นะครับจำกัดการเล่นเกมแล้วเกม Booster Plus คือปรับแต่งเกมคุณเข้าไปปรับแต่ละเกมได้อันนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้ว่าจะภาพสวยแค่ไหนภาพระดับกลางหรือเปล่าแต่ อาร์ โอ วี เนี่ยเราก็ปรับแล้วนะครับมันจะมี stat ให้เลือกเนี่ยกำหนดเองหรือว่าเอาคุณภาพสูงคุณภาพสูงก็จะภาพสวยหรือว่าจะเอาแบบ frame rate สูงสุดก็จะเน้นที่ frame rate อย่างเดียวเลยนะครับก็นำไปใช้หรือจะปรับอัตโนมัติก็ได้นำไปใช้จริงๆแล้วไม่ต้องมาปรับก็ได้ครับปล่อยให้มัน run เป็นเล่นเกมของมันเองก็ได้แต่เผื่อใครอยาก run แบบตามที่ชอบนะครับแล้วก็มี GIF Creator คือว่าเวลาเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยเรากดปุ่ม GIF ปุ๊บมันจะ GIF ฉากที่เราต่อสู้ครับเป็น frame rate นะครับกี่วิเลือกได้นะครับ สี่ห้า วิเลือกได้นะครับตัวนี้ผมทำไปหลายคลิปละก็จะเป็นพวกไฮไลท์ในการบวกเรากดได้แทนที่เราจะมาต้องกดบันทึกคือเราไม่ต้องมากดบันทึกหน้าจอไงเราก็กด GIF ไปเลยนะครับแล้วก็ Perp Z ตัวนี้เนี่ยเรากดเข้ามาเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเปิด เอฟ พี เอส จี พี ยู อุณหภูมิอะไรเนี่ยองศาเป็นฟาเรนไฮต์หรือเซลเซียสนี่ก็คืออ๋อโหมดเกมหายไปไหนแล้วครับเกมผมในระหว่างที่เราเล่นเกมอยู่นั้นนะครับเราสามารถกด YouTube เข้ามาแล้วก็ดูได้เลยในระหว่างที่เราฟาร์มเกมต่างๆนานานะครับนี่เราฟังไปมูนีดำนั้นนั้น เสียงมันตีกัน เสียงมันตีกันเนาะ เราก็ลดเสียงเกมครับเนี่ยเห็นเสียงเกมบ้างเราก็ลดครับ เนี่ย เราก็ฟาร์มไปเราก็ดู YouTube ไป เนี่ยบ้านที่สกลของพี่มันนาวแล้วก็ว่ากันไปนะครับยังโองยังโอมเนี่ยดูไปครับจำเก่งจำไม่เก่ง สมมุติว่าเราอยากให้เกมมันมีเสียงขึ้นมา เราก็กดเข้ามาครับแล้วก็เลือกที่เกมเลือกลากเสียงเกมขึ้นมาครับ เนี่ยเสียงเกมก็ขึ้นมาแล้วไม่ต้องไป take setting ครับมันใช้ได้หลายแอปมันปรับแต่งได้นะครับแต่นี่คือเราขึ้นมาเนี่ยเข้าไปปรับแต่งได้ครับว่าจะให้เนี่ยตัว Sound Assistant เนี่ยก็จะปรับได้นะครับว่าจะเอาแอปไหนขึ้นมาบ้างเนี่ยคือมันจะต้องเล่นแอปนั้นนะมันถึงจะขึ้นมาให้ปรับได้อย่างเงี้ยเห็นปะผมปรับ YouTube เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เราจะเอาเสียงเพลงเพิ่มขึ้นก็ปรับไปเนี่ยคุกกี้ลงคุกกี้รันใครจะดู YouTube ไปด้วยฟาร์มของไปด้วยก็ปรับระดับให้พอฟังเสียงเกมได้แล้วก็อาจจะฟัง YouTube ไปด้วยเนี่ยอันนี้คือดีมากเลยแอปเนี่ย Sound Assistant เนี่ย เนี่ยเราสาธิตใหม่ อ่า YouTube เสียงเกมมันดังอยู่นะมันก็จะตีกันเห็นไหม ของเธอนั้นคือจังไซคือแบบใดไม่รู้เรื่องครับฟังปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ปิดเสียงเกมไปฮะแหมเฟี้ยวครับ นี่คือโหมดเกมครับ ก็บอกไปได้หลายๆคลิปนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นโดยรวมเล่นเกมได้ซะมากกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยจริงๆก็เปิด เอฟ พี เอส ได้นี่ผมชอบมากเลยเพิร์ฟแซมเนี่ยโอเคครับ มาทีนี้เรื่องกล้องครับกล้องนี่ต้องบอกเลยว่าถ่ายดีมากพี่นิวให้เก้าคะแนนเต็มสิบใน rate ราคานี้แล้วแต่คนชอบด้วยกล้องหน้าเนี่ยถ้าเราถ่ายแบบเนี้ยหน้าจอมันจะอมเหลืองครับมันมันจะแบบคือถ้าเราถ่ายลงบนจอเนี่ยมันจะดูแบบสีเราซีดเหมือนซอมบี้ครับคุณต้องดูในคอมผมจะบอกเลยว่าตอนแรกผมเอาไปเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ซึ่งในจอเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูคุณเห็นรูปนี้ไหมฮะจะสังเกตว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยโห มันดูแบบสวยมากเลยนะแบบสีมันหวานมันโหสีสันดีครับแต่พอไปลงคอมจริงๆครับมันไม่ใช่แบบนี้เลยครับคุณต้องไปดูหลังหลังจอคอมเท่านั้นถ้าดูบนจอเนี่ยบางบางรูปเนี่ยมันอาจจะหม่นไปมันอาจจะมี contrast ซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอไปใช้แล้วบ่นว่าเฮ้ยกล้องในกล้องหน้าไม่สวยไปดูในคอมนะครับเพราะว่ามันแอปมันมันมันดูแล้วมันแบบมีอย่างเงี้ยคือมันดูดำๆมืดๆไปนิดนึงอ่ะเออแต่ไปดูในคอมคือสวยเลยเดี๋ยวผมเทียบขึ้นมานะครับกล้องหน้าเนี่ยมีมุมมองที่กว้างครับถ้าเทียบใน rate ราคาเดียวกันถือว่ากว้างมากๆถ้าจะไปเทียบได้ก็คือ vivo vivo นี่กล้องหน้ากว้างแต่ตัวนั้นมันจะอัดวิดีโอได้ สี่ เค หกสิบ คือถ้าจะเทียบความฟุ้งฟิ้งเทียบไม่ได้กับพวก vivo แต่ถ้าจะเอาความที่แบบเป็นกลางหรือว่าถ่ายแบบไม่ได้แบบเวอร์มากครับจัดไปได้แปดเต็มสิบผมให้นะครับแล้วก็การถ่ายรูปเนี่ยมุมมองจะกว้างเป็นพิเศษเลยนะครับก็มีโหมด Single Take ถ่ายได้แล้วก็เลือกช็อตได้ด้วยนะเนี่ยแต่ว่าจะได้เลือกไม่เยอะเท่าไอตัวรุ่นพี่หรอกก็จะได้เลือกประมาณนี้โหมด fun ก็มีพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกเขาไป co กับฟิลเตอร์ต่างๆมาอันนี้อันนี้เดี๋ยวผมผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมจะบอกไอ้สิ่งที่ผมได้ใช้แต่ว่าไอ้จุดเนี้ยคือเป็นจุดขายของเขาเลยไป co filter ต่างๆกับแอปพลิเคชันดังๆอะไรเงี้ยนะครับคนที่เป็น gen ใหม่ๆก็จะชอบเล่นพวกนี้นะครับเอาลงอินสตาแกรมเอาลงอะไรพวกนี้ Single Take มี Portrait กล้องหน้าแปดเต็มสิบ Portrait ก็ถือว่าได้ดีเดี๋ยวผมเอารูปที่ถ่ายมาคู่กับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ขึ้นมาให้คุณดูแล้วกันว่ามันค่อนข้างจะโอเค detail มันก็ยังคมมันยังโอเคแล้วที่สำคัญมีโหมดการถ่ายกล้องหน้าในยามกลางคืนด้วยนะครับแต่ว่าโหมดกลางคืนเนี่ยถ่ายได้เฉพาะกล้องหน้าเลนส์นี้กับกล้องหลัง Ultra Wide ถ่ายโหมดกลางคืนไม่ได้ทำไมซัมซุงไม่ใส่มาคือแบบผมอืมผมปวดหัวกับจุดนี้มาก คือทำไมไม่ใส่มามันแค่นี้เองนะครับ คือผมหงุดหงิดจริงๆ ไอ้อย่างอื่นเนี่ยมันทำมาดี แต่ว่าซอฟต์แวร์มันกักโดยที่แบบมันไม่สมควรกักจริงๆครับ เรื่องเนี้ยคือ ultra wide โหมดกลางคืนไม่ใส่มาครับ แต่ถามว่าถ่ายดีไหมถ่ายดีในกรณีที่แบบคุณถ่ายทั่วไปอะแต่ถ้าบางทีคุณมี moment ที่จะต้องแบบเอออยากให้มันแบบไฟสวยๆหน่อยยืดยืดยืนถ่ายเออให้มันเป็นกลางคืน ultra wide เนี่ยมันไม่มีครับคือเสียดายมากๆครับเอาเป็นว่ากล้องหน้า แปด เต็ม สิบ ให้ครับมาดูกล้องหลังครับกล้องหลังเนี่ยจะมีเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดแปด ใน rate ราคาเดียวกันจะมี หกสิบสี่ ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดเก้า แต่ว่าก็จะมีเสี่ยวมี่นะครับจากนั้นจะเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านนี่โหไปแล้วไปสุดแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องอันนี้ก็จะได้เรื่องของการโฟกัสที่ที่อันนี้กว่าแล้วก็ถ่ายเอกสารได้ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเซนเซอร์มันไม่ได้ใหญ่มันต้องไปจ่อแบบจ่อลำบากอ่ะก็ดีเสียต่างกันนะครับแต่ว่ามิติอะไรก็ตัวนั้นก็จะดีกว่าเลนส์ ultra wide นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับเป็น gen ใหม่ล่าสุดใน rate ราคาเดียวกัน Oppo กับ vivo ยังเป็น แปด ล้านอยู่เลยนะครับตัวนี้แต่เขาไปใส่ ห้าจี ไงก็ต้องเข้าใจว่าจุดเนี้ยอันนี้ก็ได้เปรียบส่วนMi สิบ T Pro จะเป็น สิบสาม ล้าน แต่ว่าต้องที่บอกครับวัดพิกเซลไม่ได้ แปด ล้านของ vivo Oppo อาจจะเทพก็ได้ แต่ผมจะบอกให้ว่า สิบสอง ล้านนี่คือ สิบสอง ล้านที่แบบถ่ายออกมาดีจริงๆ เพราะมันเป็นแบบ generation ใหม่เป็น ultra wide ใน rate ราคาเดียวกันที่กว้างที่สุดและบิดเบี้ยวได้น้อย อันนี้คือต้นทุนที่บางคนไม่ได้มองครับไปมองที่ ซี พี ยู RAM ROM อย่างเดียวไม่ได้ครับ บางคนเนี่ยใช้กล้องเยอะเขาก็จะไปซีเรียสว่าเฮ้ย ultra wide ถ่ายดีไหมเวลาไปเที่ยวเกาะไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยใช้ ultra wide ถ่ายมันก็ได้ feel ที่แบบดีแล้ว optimize มาสวยด้วยนะครับ ultra wide เนี่ยใน rate ราคาเดียวกันกว้างสุดแล้วไม่มีใครกว้างกว่านี้แล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา บิดเบี้ยวน้อยมีการแก้ไขภาพให้ด้วยเลนส์หลัก หกสิบสี่ ใช่ไหมแล้วก็มีเลนส์ telephoto ครับเลนส์ซูม แปด ล้าน optical แบบคูณ สาม เอ็กซ์ เป็น optical เลยนะครับความละเอียด detail คมชัด แปด ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ แล้วก็มีเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล ต้องบอกก่อนว่าใน rate ราคานี้ไม่มีใครใส่ tele มาให้ ส่วนมากจะเป็น depth กับ macro depth ถ้าเป็นแบรนด์ Oppo Vivo จะเป็น สอง ล้านเอง depth สอง ล้าน macro สอง ล้านเองนะครับ แต่ถ้าเป็นMi นี่ macro เทพ macro เทพกว่านี้นะ macro นั้น auto focus ได้ ถ่ายใกล้ๆได้ ถ่ายวิดีโอยังได้ตัวนี้ถ่ายได้แค่รูปนะครับ อันนี้ ห้า ล้านพิกเซลถ่ายได้แค่รูป แต่ว่าสีสันก็โอเค detail โอเค ถ้าจะให้เทียบกับ Mi สิบ T Pro ก็เป็นรอง Mi สิบ T Pro ครับ ประมาณสักได้ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Mi สิบ T Pro ครับ สีสันก็ดีครับ แต่ว่า detail รายละเอียดหรือว่าแม้กระทั่งฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ใช้เลนส์ macro ได้เนี่ยได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Mi สิบ T Pro ไอ้ตัวนั้นถ่ายวิดีโอก็ได้ ถ่ายใกล้กว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะได้เปรียบ vivo กับ Oppo ด้วย เพราะว่ามันเป็น ห้า ล้านพิกเซลที่สีสันจะดีกว่า ไอ้ตัวนั้นได้แค่คนละ สอง ล้านเองนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูแล้วกัน ไปถ่ายเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ อีตัวนี้ที่ใช้อยู่เนี่ย ผมลองมาใช้ผมจะลองรีวิวดู ปรากฏว่าผมใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ดันชอบเพราะว่าภาพสวย ทีนี้เอาไปถ่ายมาทั้งตอนเช้า ตอนกลางคืนเนี่ยคุณไปดูภาพแล้วกันนะครับ ภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาเนี่ย Scene Optimize ทำได้เก่งมาก แต่ว่า Samsung จะมีบางอย่างที่แบบว่าบางครั้งเนี่ยเรารอไปจ่อครับถ่ายรูปกล้องหลังเนี่ย เอช ดี อาร์ มันมันประมวลผลช้าบางครั้งมันขึ้นช้าครับมันทำให้บางทีที่เราถ่าย moment สำคัญเนี่ย เอช ดี อาร์ มันไม่ติด ฉะนั้นคุณต้องรอดูดีๆให้ เอช ดี อาร์ ตัวมุมนี้มันติดนะ บางทีมันไม่ติดแล้วภาพมันก็จะแบบหลุดไฮไลท์ไปบ้าง แต่ถ้ามันมี เอช ดี อาร์ ถ่ายเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยโห Dynamic Auto เอช ดี อาร์ ค่อนข้างเก่งมากครับ rate ราคานี้ให้ เก้า เต็ม สิบ ภาพถ่ายดีมาก detail ดีรายละเอียดดี สีสันดีครับ ผมเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ซึ่งเป็นตัวท็อปของปีนี้นะครับ เดี๋ยวคุณดูรูปภาพได้เลยทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide นะครับ แล้วก็การถ่ายภาพแสงน้อยไปถ่ายที่เมกะบางนามา ก็ถือว่าทำได้ดี แม้ว่าบางอย่างมันห่างกันแค่เล็กน้อยแต่อย่าลืมว่าราคามันห่างกันเยอะครับ อันนี้มันแค่ หนึ่งสามเก้าเก้าศูนย์ ครับ ได้จอใหญ่ขนาดนี้ครับ พอๆกันเลยเห็นไหมกับ เอส ยี่สิบ Plus แถมกล้องยังมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงครับ จะมีบางอย่างที่อาจต่างกันบ้าง ก็จะมีข้อจำกัดบ้างใน rate ราคานี้ แต่ว่าโดยรวมถ้าคุณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันใช้เลนส์หลักเลนส์ ultra wide ในการถ่ายผมว่าผ่านไปเลย เก้า เต็ม สิบ จริงๆแล้วจะให้คะแนนมากกว่านี้ก็กลัวจะแบบมันเกินไป เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบ character แบบนี้ มันยังจะมีMi สิบ T Pro ที่กล้องมันยังค้ำอยู่นะ แต่ตัวนั้นก็อา scene ก็จะไม่เก่งขนาดนี้ ultra wide ตัวนี้ก็จะดีกว่าใน rate ราคาเดียวกันแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นถ่ายคนถ่ายอะไรก็จะเป็น E U Oppo จะถ่ายดีนะครับ ถ่ายคนถ่ายถ่ายทั่วไปเลนส์หลักเขาจะถ่ายดี แต่ตัวนี้โดยรวมทุกเลนส์ถ่ายดีหมดนะครับแบบ stable เลยนะครับ เอาว่าดูรูปเอาแล้วกันระหว่าง เอส ยี่สิบเอ็ด Plus กับ A เจ็ดสิบสอง ผมถ่ายเทียบมา ผมว่าถ้าเกิดคุณลองกล้องตัวนี้คุณจะพอใจทีเดียวนะครับ ยกเว้น scene ที่บางครั้งมันติดบ้างไม่ติดบ้างมันจะไม่เร็วเท่าพวกที่เรายกกันมานะครับ ก็รอนิดนึงประมาณนี้นะครับ ส่วนวิดีโอครับ อัดเสียงดังๆเนี่ยแน่นอนครับ เสียงไม่มีแตก
อยากจะลบหายไป ไม่ต้องตามหา ขอเวลาให้ฉัน ตอนนี้ยังคบกัน ไม่ได้
อันนี้ผ่านไปได้ คุณจะไปไลฟ์ดูลูกหลานคุณเต้นบนเวทีไปดูพริตตี้มอเตอร์โชว์เต้นมีเพลงดังๆ คุณไปถ่ายได้เลยคุณสมมติแฟนคุณเป็นพริตตี้คุณถ่ายคุณแฟนคุณ เฮ้ยตัวเองเสียงมันดีมากเลยเต้นกำลังแบบเออดีเนี่ยไปถ่ายได้วิดีโอก็ดี แล้วก็ตัวนี้มี โอ ไอ เอส มาให้ทั้งเลนส์หลักครับ และก็เลนส์ tele ด้วย นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถถ่ายวิดีโอซูมในได้แบบนิ่งๆ ตัวนี้นิ่งวิดีโอไม่พอครับถ่ายภาพนิ่งยังนิ่งเลยคือเวลาเราซูมไปเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอขึ้นมาให้ดูตอนที่ผมถือมือเดียวแล้วซูมครับซูมแบบคูณสามตัวนี้สามารถอัดวิดีโอกล้องหลังได้เวลาซูมนะถึงได้คูณ สิบสอง อ่ะเนี่ยคูณได้ถึง สิบสอง นะครับ detail ที่รับได้นี่รับได้ทุกระยะเลยคือถ้าเกิดคนคนเข้าใจนะรับได้ทุกระยะแต่ว่า detail มันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกถ้าเราซูมเยอะๆแต่ว่ามันดีตรงที่มันใช้ tele zoom ไปเลยถ้าแบบแสงสว่างมากพอครับมันเป็นเลนส์ที่มี โอ เอส ในตัวแล้วเวลาเราซูมมันนิ่งครับมันมี โอ เอส ทั้งทั้งเลนส์หลักและเลนส์ telephoto นักศึกษาใช้ซูมดูอาจารย์บนหน้ากระดานเนี่ยก็ซูมไปได้เลยครับซูมไปได้เลย ทุกเลนส์สามารถอัดได้แบบ สี่ เค สามสิบ frame rate ได้หมดทุกเลนส์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide เลนส์หลักหรือเลนส์ซูม สีไม่ diff กันเลย ภาพนิ่งวิดีโอสีเนี่ยทำมาแบบเนี่ยคุณดูโต๊ะไม้แล้วกันผมจะซูมนะ อันนี้เลนส์หลัก อันนี้เลนส์ซูม คุณดูสีครับ แทบจะเป็นเลนส์กล้องตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมให้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะมีแค่แบบบางอย่างที่เราไปถ่ายในแสงสียากๆเนี่ยมันจะ diff กันนิดนึงเพราะว่าแต่ละเลนส์เนี่ยความสามารถในการรับแสงมันต่างกันไอ้ตรงนั้นน่ะแน่นอนมันจะมีความต่างของของสีอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณถ่ายธรรมดาเนี่ยถ้าให้พูดถึงคุณภาพในการทำซอฟต์แวร์หรือการการเปลี่ยนขยับชิ้นเลนส์แล้วสีมันไม่เพี้ยนเนี่ยผมให้มันเต็มสิบเลยนะครับยกเว้นไปถ่ายแสงแบบยากๆที่มันต้องมีการรับแสงนะอันนั้นอ่ะอีกอีกอีกกรณีหนึ่งนะครับคุณต้องบอกไว้กันสั่นเนี่ยมันมี โอ เอส ในตัวมันสามารถใช้ได้ทุกความละเอียดแหละแต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิด อี ไอ เอส เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นเนี่ยมันจะเปิด อี ไอ เอส ได้นะฮะความเสียงวิดีโอวิดีโอทุกความละเอียดไม่สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้เหมือนตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเปิดวิดีโอแล้วก็ถ่ายแบบวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ คือมันจะคำนวณแล้วฉากหลังไม่เอานะตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับประมาณนี้วิดีโอเนี่ยก็ทำมาได้ดีแต่ว่าจะสั่นถ้าเกิดคุณใช้ Full เอช ดี แบบ สามสิบ แล้วเปิดกันสั่นแบบความเสถียรคือ อี เอส เนี่ยมันจะมีภาพซ้อนอยู่ซึ่งตรงนี้เป็นจุดพิจารณาเลยอย่าใช้ดีกว่าครับไม่ต้องใช้ไอไอไอวิดีโอความเสถียรเลยคือถ่ายแบบปิดไปเลยฮะปิดไปเลยหรือไม่นั้นคุณถ่ายแบบ สี่ เค ไปเลยครับจบ สี่ เค สามสิบ ไปเลยครับถ่าย vlog ถ่าย vlog แบบ สี่ เค สามสิบ ถ่ายไปเลยกันสั่นถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ถ้าคุณลงเท้าหนักก็จะเป็นแบบตึกตึกลงไปแต่ถ้าเกิดคุณเดินแบบย่องย่องหน่อยครับผมว่ามันทำได้โอเคเลยนะครับแปดเต็มสิบแต่ถ้าเกิดคุณเดินแบบธรรมดาเนี่ยแน่นอนมันเอาไม่อยู่มันก็มีลงลงลงเท้าบ้างนะครับแต่ถ้าแบบเดินแบบอ่ะรู้ว่ารู้ว่าถ่ายวิดีโอแบบเดินก็เดินนิ่งๆเดินนิ่งนี้บ้างก็โอเคครับประมาณนี้กล้องหน้าก็ถ่ายวิดีโอได้ดีแล้วก็ใน rate ราคาเดียวกันกล้องหน้าวิดีโอมุมกว้างดีครับถ่ายได้สวยเลยนะครับแสงวุบวาบได้น้อยครับเอาเป็นว่าวิดีโอเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังครับถ่าย โฟร์ เค ได้หมดทุกเลนส์เลยจะมีบางตัวเนี่ยเลนส์ ultra wide ถ่ายได้แค่ Full เอช ดี บ้างหรือบางตัวกล้องหน้าถ่ายได้แค่ Full เอช ดี บ้างเลยแต่ตัวนี้ครับ สี่ เค ทั้งหน้าทั้งหลังทุกเลนส์เลยนะครับกล้องหน้า สี่ เค กล้องหลังทุกเลนส์ สี่ เค สามสิบ หมดเลยนี่คือมาตรฐานของมันมันถ่ายได้ไม่ต้องมาลุ้นว่าเอ้ยจะอะไรยังไงถ่ายได้หมดสลับกันได้แล้วก็มาเปิดรูปต่อกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคาใจคือมันสลับกล้องหน้าไม่ได้ฮะปกติเนี่ยซัมซุงต้องทำสลับกล้องหน้ากล้องหลังแล้วอันนี้มันทำไม่ได้นี่คือข้อพิจารณาเลยนะครับสำหรับอันนี้ก็คือจบเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง ผมว่าเป็นมือถือที่น่าซื้อมากๆเครื่องหนึ่งถ้าเกิดคุณใช้ไลฟ์สไตล์โดยรวมโดยรวมทั้งหมดที่เราเล่ามามันก็จะมีข้อพิจารณาลดหลั่นกันไปเทียบกับรุ่นอื่นรุ่นอื่นจะมี ห้าจี ตัวนี้อาจจะไม่มี ห้าจี แต่ว่าจะไปลงเรื่องของอ่ะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะลำโพงคู่อะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องของ dimension การดีไซน์จอ Super AMOLED เงี้ยบางตัวที่เน้นสเปคก็จะเป็นจอ ไอ พี เอส ธรรมดาอะไรเงี้ยก็จะเป็นลงอย่างอื่นตัวนี้สแกนนิ้วบนหน้าจอไปคำนวณกันเอาและที่สำคัญตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นครับสุดๆเลยซื้อผ่านโอเปอเรเตอร์ยังไงก็คุ้มแน่นอนแล้วก็ถ้าคุณซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยใส่โค้ดลดหรือตอนนี้คุณซื้อราคาเต็มผมก็เชียร์อย่างยิ่งแต่ถ้าเกิดคุณจะไปเล่นเกมแบบจริงๆจังๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมันยังมีตัวเลือกอื่นแต่ถ้าเกิดคุณเล่นใช้ทั่วไปไปด้วยแล้วเล่นเกมอ่ะปรับไม่ได้เยอะมากโอเคเอาเป็นว่าใช้โดยรวมโอเคมากๆสำหรับเครื่องนี้กล้องสวยนะครับแบตอึดอยู่ได้ทั้งวันนี่คือ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง สี่ จี นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
You make me this, bring me up, bring me down, Play it sweet, make me move like a freak. Mister Saxo Beat, make me this.